จากฉุนเกินเบอร์คราวนี้ไปกันที่เรื่องคนจิตตกดีกว่า
ค่ะ
เมื่อวาน
อืม
ศาลนัด อย่างที่รู้กันเนี่ยนะครับว่าอัยการส่งฟ้องแกนนำราษฎรหลายคนทีเดียวอย่างเช่น
ค่ะ อืม
รุ้งเพนกวินทนายอานนท์ไม้อะไรดังนี้เป็นต้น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 เนี่ยนะครับ
ไม้ ภานุพงศ์ ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานก็ถึงกำหนดที่ศาลจะขอเบิกตัวจากคุกนะ
ใช่ค่ะมาที่ศาล
ไปที่ศาลเพื่อ
ค่ะเพื่อตรวจหลักฐานคดีที่พนักงานอัยการคดีอาญา7นะคะเป็นโจทก์ฟ้องแกนนำกลุ่มราษฎรรวม26คนที่เอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
โอเค
ความผิด112กับ116อ่ะพูดง่ายๆ
หลายคนไปโฟกัสที่เพนกวินอารวาสกลางศาลอาญารัชดา
เพราะเมื่อวานทุกคนพูดกันเยอะว่าเพนกวินออกอาการ
แต่ประทานโทษเราอยากจะชี้ชวนให้โฟกัสไปที่รุ้ง
ค่ะ
ปนัสยา
ปนัสยานะคะสิทธิจิรวัฒนกุล
รุ้งถูกคุมตัวที่คุกหญิงใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เมื่อวานก็ถูกเบิกตัวจากคุกหญิงแล้วก็คุมตัวมาที่ศาลอาญารัชดา
ใช่ค่ะ
ที่บอกว่าโฟกัสน่าจะอยู่ที่รุ้งก็เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย เห็นกันทั้งประเทศ รุ้งเกิดอาการจิตตกน้ำตาแตก
ใช่
ปล่อยโฮเลย
ใช่บางคนอาจจะเห็นภาพรุ้งนะยิ้มแย้มแต่เป็นการยิ้มทั้งน้ำตาเลยยิ้มแบบฝืนๆนะ
เอาล่ะครับ เราจะไปกันทีละช็อตนะเราจะเริ่มจากคลิป
ใช่ค่ะ
รุ้ง ถูกคุมตัวเคลื่อนมาถึงหน้าศาลอาญา
ค่ะ
กำลังถูกนำตัวลงจากรถของเรือนจำแล้วก็พาเดินไปที่ศาลอาญา
ใช่ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อวานนี้
ไปดูคลิ ปครับไปดูคลิปฮะเชิญฮะ
อ๋อมีเพื่อนๆมารอแล้วก็พูดถึง
เอาละครับเอาละครับดูคลิปอาจไม่ชัด
ค่ะ
เราจะซูมภาพเข้าไป
ค่ะ
ภาพดังต่อไปนี้ต้องกราบขอบคุณนะฮะกราบขอบคุณข่าวสดออนไลน์ไทยโพสต์ออนไลน์และอีกหลายๆแหล่ง
ค่ะ
ด้วยความเคารพนะฮะกราบขอบพระคุณกันกลางอากาศขอบพระคุณจริงๆ
อืม
ที่ทำให้พวกเราได้เห็นภาพที่ซูมใกล้ๆเห็นภาษากายเห็นสีหน้าสีตาของรุ้งเห็นอาการจิตตกเห็นน้ำตาแตกของรุ้งชัดๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากภาพที่หนึ่งก่อน
ไปไล่ดูกัน
เป็นจังหวะที่รุ้งกำลังจะก้าวลงจากรถของเรือนจำ
ใช่แล้ว
ชมครับ
เป็นภาพนิ่งซึ่งภาพนิ่งจะเห็นภาพชัดนะคะเราจะเห็นเลยนะคะว่า
เห็นไหมฮะ
สีหน้าสีตาของรุ้งตอนนั้นบอกได้คำเดียวว่าร้องไห้
เห็นไหมฮะ เริ่มแล้ว
ใช่
เริ่มน้ำตาจะแตกแล้วเห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
กำลัง จะก้าวลงจากรถของเรือนจำเห็นแล้วนะฮะ
น่าจะสบตาเห็นเพื่อนว่ารออยู่ข้างล่างด้วยนะคะเพราะมีเสียงเพื่อนตะโกน
ไปดูภาพที่สองฮะ ไปดูภาพที่สองฮะเอาละ
นี่อันนี้ก้าวลงจากรถแล้วค่ะ
เริ่มกลั้นอารมณ์ไม่อยู่ เห็นชัดไหมฮะ
ชัดมากอันนี้คือร้องแบบเต็มๆเลย
ชัดนะ อาการจิตตกแล้วล่ะน้องรุ้ง ไปดูภาพที่สามครับ
นี่ค่ะเป็นภาพต่อเนื่องนะคะชัดขึ้น
นี่ก็ยิ่งชัดขึ้นเป็นภาพต่อเนื่องนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ภาพที่ 4เขาสะเทือนใจกันมากนะภาพที่ 4
ใช่ นี่ค่ะภาพนี้เป็นภาพที่ถ้าดูจากคลิปนะคะจะเห็นเพื่อนๆที่เรียกรุ้งแล้วก็บอกว่ากูคิดถึงมึงนั่นแหละคือภาพที่รุ้งพยายามจะสื่อสัญญาณตอบถึงเพื่อนๆด้วยการยื่นมือออกมา
ทันทีที่เพื่อนตะโกนนะครับ
เรียกรุ้ง
รุ้งน้ำตาแตกรุ้งพยายามหันมาสบตาเพื่อนรุ้งพยายามจะเอื้อมมือเหมือนจะให้ถึงเพื่อนอะ
เหมือนใช่ประมาณนั้นเป็นการสื่อสัญญาณว่าพยายามอยากจะไปสัมผัสเพื่อน
ภาษากายมันบอกภาวะจิตใจของรุ้งได้เป็นอย่างดีเลย
ใช่ และหน้าตาไม่ต้องบอกนะคะว่าร้องไห้
ไปดูภาพที่ 5 ครับ ชัดเลยนะ
อันนี้คือพยายามจะเก็บความรู้สึกต่างๆนะคะเพราะว่า
หลายคนไม่ได้เห็นภาพอย่างนี้หรอก คือทั้งประเทศเนี่ยภาพก่อนหน้านี้ภาพจำของคนทั้งประเทศนะเมื่อพูดถึงรุ้งนะก็คือผู้หญิงแกร่ง
แกร่งดูจะเป็นแกนนำเป็นหลักดูเข้มแข็ง
แต่ในที่สุด รุ้งก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ค่ะ
อาการอย่างนี้ จิตมันตกแล้วล่ะจิตมันแตกแล้วล่ะ
แล้วเธออยู่ในคุกหลายวันแล้วนะ
นะโอเค คนที่อธิบายความได้ชัดเจนที่สุดก็เห็นจะเป็นเพื่อนของรุ้งที่ใช้ชื่อว่าสายทาน
สายทานค่ะ
สายทานได้โพสต์สายทานก็น่าจะเป็นเพื่อนที่ไปยืนรอรับ รุ้งที่หน้าคุกศาลอาญาไอ้ที่หน้าศาลอาญาและเป็นคนที่ตะโกนว่ากูคิดถึงมึงอ่ะ
เมื่อวาน ใช่
ได้กลับมาโพสต์เหตุการณ์วินาทีนั้นอย่างไรครับ
ตอนที่ลุงลงมาจากรถเรือนจำ
ครับ
ผู้คุมพยายามดึงให้รีบเดินระหว่างนั้นเราก็เรียกรุ้งแล้วรุ้งหันมาเห็นหน้าเราก็ร้องไห้ เราก็น้ำตาซึมตะโกนว่ารุ้งกูคิดถึงรุ้งก็ตะโกนกลับมาว่าคิดถึงมึงเหมือนกัน แล้วมองหน้ากันจนลับสายตา บทสนทนาที่ว่ามึงเราเป็นแค่เด็กมหาลัยเองนะมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆในหมู่เพื่อนมันใช่แล้วเหรอที่เด็กอายุ 20 อย่างพวกเราต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้แทนที่จะได้ใช้ชีวิตเด็กมหาลัยตั้งใจเรียนมีความรักเที่ยวเล่นกับเพื่อนแต่เรากลับต้องมารอเพื่อนที่ศาลเพื่อที่จะได้เจอหน้าสักนิดก็ยังดีและยืนตะโกนบอกเพื่อนในกรงขังว่าคิดถึง บางทีเราก็คิดนะว่าเราอายุแค่ 22 เอง
ประโยคนี้เราควรจะรู้สึกกับมันอย่างไร มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่รู้สึกนั้นยืนอยู่จุดไหน
ค่ะ
ยืนอยู่จุดไหน
ถูกต้อง
แต่ไม่ว่าจะยืนอยู่จุดไหนในทางการเมือง มองรุ้ง อย่างคนด้วยกัน
อืม
รุ้งเธอก็เป็นเด็กผู้หญิงอายุ 20 21 ประมาณนี้
มีหัวจิตหัวใจมีความรู้สึกเหมือนกันไงอืม
เราก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าในใจที่ใสๆของรุ้งเนี่ยก็ คิดถึงสังคมคิดถึงประเทศ
ค่ะ
ก็รักสังคมรักประเทศนั่นแหละแต่วิธีแสดงออกซึ่งความรักของผู้คนมันอาจจะหลากหลายลีลาแตกต่างกันไป
อืม ค่ะ
แต่ย่อเรื่องก็คือรักประเทศเหมือนกัน
อืม
นะครับ นะเอาละโอเคจบ